ได้ข่าวว่าพี่นิวอ่ะชอบเล่นกีฬา
นี่ก็เป็นอยู่เป็นนักวิ่ง วิ่งอะไร วิ่งกระชากสร้อย
กระชากสร้อย
มีตีไก่อะไรกันไหมคะ
แต่ทรงดูจากน้องคือหนูน่าจะตีเก่งตีเรา
ใช่
ไม่ได้ตีแบบละตีเราใช่
เริ่มกำหมัดละ เคยเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงปะขึงสองเสาอะบนยอดอะกระโดดยาง
เป็นยีราฟเหรอ
เออเพลทเพลท เอาจริงนะตอนเนี้ยมือถือเงี้ยเหมือนบาทอะ ลงเยอะๆสิเธอ
แหมเก่งขึ้นมาเลย
นอกจากเออจะได้รับผลิตภัณฑ์เคลียร์น่ะยังได้พี่ไปอยู่ที่บ้านด้วยดีใจด้วยนะ
เออ โอ้ย
หมดเวลา
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราก็พูดกวางเรนเดียร์
กวางไปแล้วไงถือว่ากวางจะมาเรนเดียร์เลยค่ะมันก็เล่นกันทั้งปีทั้งชาติบ้างกวางเรนเดียร์กวางดาวกวางมูสกวาง
อุ้ย ใจร้ายอันนี้เอาจริงเกินจงบอกชื่อผลไม้ที่มีสีเหลืองนะคะทุกคน
หนึ่งกล้วย
สับปะรด
ส้ม
สีส้ม
อะไรคุณลงไปเลยค่ะ ส้มก็บอกอยู่ว่าส้ม
หนาวอ่ะ
หนาวมาก
อุ้ยเอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อี พี ที่สามนะคะกับรายการ
ร้อนนี้หนาวแน
ค่ะและวันนี้เราอยู่กับเคลียร์เช่นเคยนะคะแล้วก็
่ ถูกต้องค่ะน้อง
ด้านหลังของเราน้องคัน
คัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่หมวย
วันนี้เราอยู่แถวย่านโชคชัยสี่นะคะซึ่งโชคชัยสี่น่ะหนูบอกกันเลยว่ามันเป็นแถวย่านบ้านหนู
เออแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราจะมาหาผู้โชคดีเหมือนสัปดาห์ก่อนๆว่า
ถูกต้อง
แถวโชคชัยสี่มี activity อะไรนะหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เอ อ แถวเนี้ยหนูว่ามันก็มี activity หลากหลายนะหนูว่าอาจจะต้องลองสอบถามเขาดู
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปตามหาผู้โชคดีกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมลูก
เราไม่เคยกลัวหรอกเรื่องคันอะเรามีเคลียร์สูตรเย็นที่จะช่วยเราได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไหนๆก็ตาม
ถูก เยาโย
เชียวอยู่เชียวอยู่เลยพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปกันเลย
เออเออชิ ชียังลุงลังเหมือนเดิม คันนี้มีเรื่อง กลับมาอีกแล้วกับช่วงคันนี้มีเรื่อง
ใช่ช่วงนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับความคันตามสถานการณ์ต่างๆ
ความคัน ถูกได้ข่าวว่าพี่นิวอ่ะชอบเล่นกีฬาตอนเด็ก
โอ้ยเด็ก ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นอยู่เป็นนักวิ่ง วิ่งอะไร วิ่งราว
<laughs> โอ้โหสี่คูณร้อยอะไรไม่ใช่
หรือวิ่งกระชากสร้อย
กระชากสร้อย
เราเล่นนะคะไม่ใช่
พี่นิวอะเรียนมาหมดแล้วบาสเกตบอลวอลเลย์
วอลเลย์บอลปิงปอง
เปตอง
ฟุตบอลว่ายน้ำบาส
โอลิมปิกวะเนี่ย
เออแบบ
<laughs> จะไปแข่งโอลิมปิกแล้ว
ที่โรงเรียนเล่นทุกทุกอย่างเลย
กีฬาส่วนใหญ่ที่เล่นอ่ะมันจะแบ่งเป็นทีมแล้วพี่กระเทยส่วนใหญ่ชอบแข่งขัน
เออ
เออชอบแบบ ฉันต้องชนะเออ
แต่แปลกนะเป็นเป็นสาวประเภทสองที่เล่นวอลเลย์ไม่เป็น เล่นวอลเลย์ไม่เป็น เสิร์ฟไม่ข้าม
หรอ
ไม่มีแรง
<laughs> ร้อนนะร้อนไหมมีอยู่แล้ว
ทุกกีฬาส่วนใหญ่ก็จะร้อนทั้งนั้นแหละถ้าไม่ใช่แบบกีฬาแบบสเก็ตน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแต่เราก็ได้อยู่นะนี่ถ้าเราไปสเก็ตน้ำแข็งวันเนี้ย
แต่ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายเหงื่อออกอาบแค่ไหนคันแค่ไหนไม่ต้องห่วงเพราะเรามีเคลียร์ค่ะ
คันหัวเออ เคลียร์เอ ออุ้ยขายของเก่งนะนี้ สดชื่น สยบรังแค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามีเคลียร์ถ้าใช้เคลียร์ปุ๊บ
ไม่มีน้องค่ะอ่า
น้องคัน อ่า
แล้วหนูว่านะคนที่จะมาร่วมสนุกกับเราวันนี้ขอเป็นผู้ชายที่เล่นกีฬาดีกว่าน่าสนใจไหมย่านเนี้ยไอ้นี่เยอะนะลงยิม
สนามฟุตซอลเวลามีสนามพวกนี้จะชอบมองเพราะว่าผู้ชายเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปวนหน้าสนามบอลนั่นแหละเอา
<laughs> วนไปเรื่อยๆเหรอ
เอาให้ได้สักคน
จนกว่าจะได้ใช่ไหมนี่เสื้อเขียวยังชัด
ยังดูเหมือนเหมือนกำลังจะมาซื้อผักให้แม่
หรอ <laughs> นี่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 
อุ้ย
ไหนเออ
นี่เออ
ลองดูไปใกล้ๆก่อนมา
เธอต้องไปจีบเขานะ
ได้สิ
เออเออเออโอเค
ตอนนี้หนูว่างไหมกำลังจะไปไหน
กำลังกลับบ้านพี่เพิ่งไปตีแบดมา
อุ้ยตบท้ายพี่บดีเพราะว่าพี่หาคนออกกำลังกายหนูว่างไหมแป๊บเดียว
เอ่อผมต้องกลับบ้านนะพี่กลับบ้าน
เดี๋ยวพี่ไปส่งหนูอาจจะยังไม่รู้จักพี่ไม่เป็นไรวันนี้พี่มากับพี่คริสติน่า
อ๋อสวัสดีครับอ๋อโอเค
รู้จักไหม เร็วคุณลูกกำลังติดติด
อ๋อโอเคไป ไปพี่อ่ะได้
อ่ะอ่ะเออรถ
อ่าแล้วก็ได้ผู้โชคดี
อ่า ผู้โชคด
ที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความคันต่างๆ
กับ เออ หนูว่านะน้องเขาว่าเหมาะกับเราที่เราคุยกันไปเมื่อกี้แต่งตัวแบบว่า
ใช่นักกีฬา
เออ
sportman แต่ก่อนอื่นต้องถามชื่อก่อน
ไม่เออ เออ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อก้าครับผม
ชื่อกล้า
น้องกล้า
อ๋อไม่ทราบว่ามีเบอร์ไหมคะ
มีบ้างครับแบบเวลามึนหัวอะไรเงี้ย
อ่าเป็นเบอร์นั้นไป
อ่า เบลอนั้นไป
กีฬาที่ชอบเนี่ยก็คือตีแบด
ใช่ครับแล้วก็มีเล่นบอลบ้างอะไรเงี้ยครับ
แล้วแล้วแถวนี้ส่วนใหญ่เขาทำกิจกรรมอะไรกันอะ
ถ้าอย่างผมก็เตะบอลตีแบดเพราะมันมีแบบว่าสนามเยอะ
มีตีไก่อะไรกันไหมคะ
เออ
ปกติไก่ต้องไปไกลกว่านี้
เข้าบ่อนแล้ว
อ๋อมีมีแต่ไกลไปไกลหน่อย
เออ ไกลหน่อยแต่ทรงดูจากน้องคือพร้อมแต่หนูน่าจะตีเก่งไม่ตีเรา
ระวัง ใช่
ไม่ได้ตีแบบนะตีเราไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยกำหมัดละ
เออ
คนนี้เป็นกีฬาของโดดยาง
ใช่แชมเปี้ยนเลยสูงแบบ
อุ้ย
เออของดิฉันคือเคยเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงปะ ขึงสองเสาอะบนยอดอะแล้วก็โดด
นึกออกเพราะแม่น่าจะได้อยู่ขายาวนี่
เออเนี่ยได้ความสูงมาเพราะอันนี้แหละเล่นกีฬากระโดดยาง
เออ เราเป็นยีราฟเหรอ
เออเปรต เราแนะนำให้รู้จักกันด้านหลังก่อน
เออด้านหลัง
ด้านหลังนี่คือน้องขัดใช่จะมาป่วนเราจะมาทำให้เรา
กระหัว
เหนียวเหนอะหน้าเวลาที่เราแบบทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเวลาเราไปตีแบดมาอย่างเงี้ย
แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา
เรามีตัวช่วยนั่นก็คือเคลียร์สูตรเย็นไงคะช่วยได้
เอ อสูตรสีน้ำเงินเนี่ยเป็นของผู้ชายโดยตรงแต่ว่าสีขาวเนี่ยได้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
เออ ได้หมดผู้ชายผู้หญิงทอมดี้กระเทยเลสเบี้ยน
พี่ แอล จี บี ทีคิวเอ
เออแอบลุกออกสาวกระเทยแต่งหญิงแต่งบอยใส่วิกได้หมดเลย
ได้หมด แต่ว่า
ถ้าถ้ากีฬาเนี่ยนี่ตัวนี้ดีเออตอบโจทย์ตอบโจทย์ใช่เหมาะสำหรับผู้ชาย
กีฬาหนูว่าเนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าแอบเย็นโคตรจะแบบ เนาะ mental
แต่เราไม่ให้ง่ายๆนะคะ
เออ
เพราะว่าไหนๆขึ้นรถของเคลียร์มาทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องทำกิจกรรมอะไรสนุกสนุกนิดนึง
ถูก อะไรแบบแผลง
เข้าสู่ช่วงการเล่นเกมเพื่อชิงของ
รางวัล
รางวัลของเรานะคะกับช่วง
เออ ล้วงนี้หนาวแน่ เออ ซึ่งคนก่อนหน้าเนี่ยคนก่อนๆอ่ะเขาล้วงกันเก่งมาก
เอ อ
ในนี้มีอะไร
ทองคำ
โอ้โหมันเป็นผู้ชายมึงเหรอครับ
เป็นทองคำแต่ดิฉันเองที่เอาไปให้ผู้ชายเราเล่นนะคะเป็น
อ๋ อ
เกมต่างๆที่เราจะล้วงมาว่าเราจะได้เล่นเกมอะไรอยู่ในกาชาปอง
ใช่ อยู่ใน กาชาปอง พร้อมยังลูก
พร้อมจกเลยใช่ไหม
จบเลยจบได้เลยพร้อมจบแล้วพี่ก็พร้อม
จบได้เลย
จบ
พร้อมครับพร้อม
อ่าอ่า
จบได้เลยจบได้เลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
อ่าเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ไปเลยครับ ไป
เอามือแช่น้ำแข็งกับพี่นินิวแช่ได้นานกว่าชนะไปเลยหนาวจริง
เออเออ
เออมานะ
อ่า
มาแล้วและอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้ว
ใช่
ซึ่งเนี่ยหนูไปเอามาจากเอลซ่าเลยนะ
เอาจริงนะตอนเนี้ยมือถือเงี้ยเหมือนบาทพระ
มาแช่พร้อมกันเลยนะเอาแบบแช่พร้อม
เออ
พร้อมกันเลย
กันนะแล้วใครชักมือออกก่อนคนนั้นแพ้นะ
เออเออ
อ่ะมา
เอาเลยอ่ะพี่
ยางจะเต็มตัวกันติครับ
หนึ่ง
อ่ะมา สอง
สองสามไป
สาม เป็นเวลาเย็นจริงเย็นจริงไม่จบ
อื้อหือ
เออ
เอ้ย คุย
โอ้
คุย
รอบแรกก็จบไปแล้วขออีกสักสองรอบถ้าชนะสองในสามมาก็เอาไปเลยอ่ะ
อ่ะ
เอาอีกเหรอพี่
เอาอีก
เอาอีก
อ่ะมา
เขาชอบแข่งเอามาสามสองหนึ่งล้วง
อ่ะ ยังไม่ทันจก
ฮะ
ยังไม่ทันจกเลยพี่
เอออุ้ยผู้ชายชนะอีกแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ย
ยากจังเลยโอเค
ตั้งใจมากๆเลยนะเมื่อกี้ทำแบบ
เออเออหนูหนูเห็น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 
สุดฝีมือเลยอ่ะ ขออีกสักรอบได้ไหม
ถ้ารอบนี้น้องคอนชนะอีกรอบคือเราหมดสิทธิ์แล้วนะ
ใช่แล้วก็นอกจากเออจะได้รับผลิตภัณฑ์เคลียร์น่ะยังได้พี่ไปอยู่ที่บ้านด้วยดีใจ
โอ้โห
เออ
ด้วยนะ
โอ้ย
รอบที่สาม
ครับ
มาสามสองหนึ่งไป
ลงเยอะๆสิเธอ
เออทีอย่างงี้แหมเก่งขึ้นมาเลย โอ้ย อ้าว
โอ้
เมื่อกี้เหมือนพี่นี่เห็นพี่นีออกก่อน
ก็ใช่ไง ก็ฉันตั้งใจให้ผู้ชายชนะอยู่แล้ว
เอาเหรอ
เราจะเราชนะผู้ชายเราได้อะไรล่ะ
ก็จริงถ้าบอกว่าน้องกล้าเป็นฝ่ายชนะนะคะ
เย้ อ่ะต่อไปตาหนู
แล้วเราจะเอาอะไรให้น้องเขาดีล่ะ
ก็ได้รับเป็นผลิตภัณฑ์จากเคลียร์ค่ะ
ไปเลยไม่มือเขายังมายังไม่หายเปียกเลย เออเออสัมผัสมีแอบแต่แอบอะไรเออเออเปล่าเปล่า
บอกฆ่าเชื้อเมื่อกี้ เอาวันนี้ก็สนุกสนานมากๆนะคะแล้วก็น้องก้าน่ารักมาก
น่ารักมาก
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวฝากลาน้องคันบ๊ายบายน้องคันก่อนบ๊ายบา
น้องคันโอ้ยชีไม่ไหวแล้ว
ย
เออชี
บ๊ายบายวางนะถ้าไม่อยากมีน้องคันต้องเคลียร์เท่านั้นนะคะวันนี้ขอบคุณน้อง่ก้าวมาก
เออเออเออ ใช ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
น้องก้านะคะถึงพอดีนี่คุณลูกมาขาว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แหมเมื่อกี้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ
ก็ทำงานกับผู้ชายมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละมันเป็นคนบ้าผู้ชาย
่ อ่ามีความสุขหนูว่ารอบเนี้ยผู้หญิงบ้าง
เออผู้หญิงบ้างผู้หญิงบ้างเปลี่ยนกันเดี๋ยวผู้ชมทางบ้านน่าจะมีแต่ผู้ชายเนาะ
เออ สลับ เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หมวยนะคะ
ค่ะ
รายการของเคลียร์ร้อนนี้หนาวแน่ค่ะคือวันนี้พี่ตามหาผู้โชคดีที่จะไปอ่าร่วมสนุกเล่นเกมกับเราเพื่อรถมาทำอะไรสนุกจอยๆแต่วันนี้พี่ไม่ได้มาคนเดียวพี่มากับพี่คริสติน่าแซ่แต้ด้วยนี่โอเคไหม
อ๋อ ค่ะ จริงเหรอ
ดูไม่เดี๋ยวหนูจะไปไหนอย่าเพิ่ง
ไปแถวเลียบด่วนนะคะอะไรกิน
อ๋อจากโชคชัยสี่ไปเลียบด่วนอ่ะไม่ไกลไม่ไกลพี่ผ่านพอดี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ไปไหม
จริงเหรอ
ฟรีไม่คิดตังค์
จะขึ้นรถเมล์นะเมื่อกี้
เอาไม่เป็นไรไปกับพี่ไม่ต้องเสียเงิน
พี่
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวให้รถไปส่ง
ได้ได้ค่ะได้ได้
เร็วเร็วเร็วร้อนแล้วเร็วร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วเร็วเร็วเร็วแดดมาแล้ว
โอเคค่ะโอเค
ค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะเป็นไงบ้างคะรถเที่ยวของเราเย็นหรือเปล่า
มามามา
ขอบคุณที่เชิญหนูขึ้นมา <laughs> ร้อนมากเมื่อกี้อันนี้
เย็นเย็นเพราะว่าเรา
เย็น
เออ
มีเคลียร์
เคลียร์สดชื่นสยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
และนี่ก็คือผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านค่ะ
เย
น้อง้สาวแสนสวย
ใช
ถูกหนูชื่ออะไรคะ
่ ชื่อเจดินค่ะ
น้องเจ
เจ
เจ
นิน
นินเออชื่อก็เลิศอยู่นะ
ดิน แต่พี่พี่แต่งตัวแบบว่าจัดเต็มมากเลยอ่ะ
จัดเต็มเพราะว่า
เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่สองคนทำหน้าที่ตามหาผู้โชคดีมาร่วมสนุกกับเราในวันนี
ใช่แต่จริงๆแล้วพี่อ่ะเป็นชาวเอสกิโมกัน
้
อ๋อ
ใช่ เพราะรายการของเราคือ
ดูดิ ร้อนนี้หนาวแน
นี้หนาวแน่เรา
อ๋อ่
หนาวเลยเออ
ผลิตภัณฑ์เคลียร์ไง
ใช
เย็น่
เย็นสบายหนังศีรษะแน่นอนว่าจะเป็น
เย็นเลยทีเดียว
ถูกต้อง
อาการคันรังแค
ถูก
การหัวเหนียวหัวเหม็นอะไรก็เคลียร์ช่วยได้แน่นอนค่ะ
ใช่แล้วข้างหลังหนูไม่ต้องตกใจนะลูกน้องคันเขาจะติดตามเราไปทุกที่
ใช่
ถ้าเราไม่ใช้เคลียร์น่ะมันเขามาแน่นอน
พี่เห็นความสวยน้องตั้งแต่พี่อยู่ยูเนียนอ่ะ
โอ้โห
พี่มองมาอุ๊ยผู้
โห
เล็ง
หญิงเสื้อ
ย
เห็น
ขาวคนนี้สวยจัง
เธอเล็งเห็นไกลมากเธอมี
โอ้ย
โอ้
สายตาเหี่ยวที่เฉียบคม
ใช่
มองกันไกลมาก
ใช่สายตายาวหกพันอ่ะ
โอ้โห
อ่ะแล้วแล้วน้องเจนินปกติอยู่แถวลาดพร้าวอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่แถวนี้อยู่แล้วปกติมาหาอะไรกินอะไรเงี้ย
อ่า แล้วมายืนอะไรคนเดียวแล้วร้อนเมื่อกี้
อ่า เออ
ก็รอรถรอรถ
ร้อนไหม
ไม่ไม่เหลือค่ะมันมันร้อนร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย
นี่ว่า ฉ่ำ ไม่แล้วไว้ผมยาวอย่างเงี้ยเปียก
ใช่
เออ
ใช่แล้วหนูชอบไว้แสกกลางเลยอะแบบผมมันจะมันตรงเนี้ยมันมากอืม
เออเออช่วงกลางนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ดีมาก
แต่สำ
ถูก
ที่มาเจอพวกเราสองคนกูรูด้านความคัน
ค่ะ ถูกที่จะมา
วันนี้เรามีเกมมาเล่น
เออ
อ่ารางวัลอะไรคะ
เป็นเงินสดจากพี่หมวย สี่แสนหกหมื่น
โอ้
บาท
ค่ะพอผลิตภัณฑ์กับเคลียร์ของเคลียร์กลับไปด้วยเออ
โอ้ น่าเล่นเลยน่าเล่น
แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ
เห็นกล่องด้านหลังนี้ไหมคะ ภายในจะมีกาชาปองอยู่ด้านใน
ถูก
แล้วก็ให้น้องล้วงเพื่อที่จะเลือกว่าจะได้เกมอะไร
สุ่ม หนึ่งโหนสลิงปีนต้นไม้
บันจี้จัมป์
โอ้โหเห็นไหมล่ะไม่ใช่รอเลย
ห้าควงกระบองไฟ
ปีนปีนต้นมะม่วงได้อยู่
ว้า
จะได้อันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าสูตรสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นของผู้ชายนะสีส่วนใหญ่เราอาจจะต้องให้แฟนหน้าอย่างนี้มีอยู่
ใช่เดี๋ยวมี
ไม่มีไม่มีพี่นินิวมีหรือเปล่าเยอะ
เออ เห็นไหมล่ะ ที่บ้านอะมีแต่ขวดสีน้ำเงินอ๋อตอนแรกนึกว่าใช้เองไม่ใช่เอาให้แฟ
อื
เออ
น
ม
จริงๆกระเทยสาวประเภทสองต่างๆที่แบบไม่ค่อยมีสามีไม่มีแฟนจริงซื้อไปแอบแอบตั้งก็ได้นะ แบบเวลาเพื่อนมาอุ้ย
เออเออเออ
ใช้ยาสระผมสูตรผู้ชายเหรอ
ผู้ชาย
ของแฟนเออ
เออ
เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
เออง่ายๆอ่ามา
อ่าและเกมของเรามีชื่อว่าเกม Category อ่า
เออ
อ่ะเริ่มที่ดิฉันก่อนแล้วหมุนไปทางนี้
อ่า
อ่า
เท่ากับว่าวันนี้แข่งหมดนะคะจงบอกชื่อผลไม้ที่มีสีเหลืองนะคะทุกคน
หนึ่ง กล้วย
สับปะรด
ส้ม
สีส้ม
อะไรคุณลงไปเลยค่ะ ส้มก็บอกอยู่ว่าส้ม
อ่ะแล้วมีอะไรอีกสีเหลืองอ่ะหนูยอมก็ได้
ขนุนไงขนุน
เออ
ขนุนสีเหลือง
โอ้ได้แล้วเพิ่งนึกออก
อ่ะ
อ่า
หนึ่งสอง
พุทราทาสีเหลืองพุทราทาสีเหลืองทาสีเหลือง
อ่ะเดินลงไปเลยค่ะ ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเกมนี้หวยแพ้
อ้าวหนูแพ้ใช่แต่น้องก็ยังอยู่ไง
แพ้เออน้องเขายังอยู่น้องเขายังอยู่อ่ะ
โอเค อ่าอ่าหนูแพ้หนูแพ้
เหลือชิงมงชิงมง
จงบอกชื่อสัตว์ที่มีสี่ขา
ม้าลายค่ะ
เออ
หมา
ยีราฟ
แมว
ช้าง
กวาง
สิงโต
เก้ง
เสือ
ชะมด
หมี
นั่นไงห้าสี่
กระจง
เลียงผา
ละมั่งหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
สี่
กวางเรนเดียร์
ห้าหมดเวลา เอ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้น้องก็พูดกวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์
กวางไปแล้วไงถือว่ากวางจะมาเล่นเบียร์อะไรกัน กวาง
ใจร้ายอันนี้เอาจริงเกิน
มาเดี๋ยวพี่เอาเพนอ่าไม่สแกนนะคะโอนมา
ฮะ
โอ้โห ล้างล้างจานชดใช้
ไม่เอาให้น้องเขาแก้ตัวก่อนซิ
เอาเหรอไม่เป็นไรถือว่าแพ้เราก็ให้เพราะน้องเขาเออ
เออเพราะว่าพี่นิวใจดี
ได้รับเป็นผลิตภัณฑ์จาก
โอ้ย
เคลียร์
เคลียร์คนละสองสูตรเลยนะคะ
เอาไปสองสูตรเลยลูกอันนี้เอาไปตั้งโชว์เล่นๆห้ลอกเพื่อนไปก่อน
ได้ค่ะ ได ได
ว่าเรามีแฟน
้ <laughs>
ต่อไปนี้ก็เดินกินตามสตรีทฟู้ดไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเราใช้เคลียร์
ใช่ เคลียร์ สดชื่น สยบรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้ก็ต้องขอขอบ้คุณน้องจานินมากๆสนุกมากแล้วก็เก่งด้วยนะ
โอ ย ใช่
หัวไวนะจ๊ะ
เก่งกว่าหนูอะอะว่าง่ายๆ
นี่เก่งกว่าเก่งกว่าอ่ะ
กวางเอ็นเดียหนึ่ง
<laughs> เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะสนุกมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเคเดี๋ยวส่งน้องคนนี้นะลูก
ค่ะ
ไปดีๆถึงพอดีว้าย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 ระวังนะ
ขอบคุณค่ะมาเดี๋ยวพี่
เอียงเอียง
คะรถเราอาจจะโยกเยกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร โอ้ยวันนี้สนุกมากพี่นิว
สนุกจริงสนุกจริง
ไม่คือน้องคนที่หนึ่งแล้วก็น้องผู้ชายที่ไปตีแบดมากับน้องอะไรนะเจนนิส
น้องเจนินเจนิส
เออเขาก็แบบแชร์ประสบการณ์ให้เราได้รู้ว่าเออย่านแถวโชคชัยสี่เนี่ยก็มีคนที่แบบประสบปัญหาคันหัว
เอาจริงไม่ใช่แค่ย่านนี้หรอกจริงๆก็คือทั่วไปนี่แหละเพราะสภาพอากาศเมืองไทยมันก็ร้อนไงถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอ่ะมีปัญหาเหมือนพวกเรา
ทั่วไป เออ
และอยากเปิดใจลองใช้ถ้าแบบเกิดปัญหาอาการคันหัวเหม็นหัวมันรังแค
เออ มัน หัวมัน ถูก
ใช่ก็ลองมาเปิดใจมาใช้เคลียร์ดูจะบอกว่า
อืม
ดีมากๆแล้วก็นี่นิวเนี่ยใช้มาตลอดแบบเป็นสิบปีแล้วว่าเออ
ชีใช้จริง ก็คือถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาดู เออแล้วบางทีนะทางทีมงานเขาตอบไม่พอ เดี๋ยวพี่นิวเขาไปตอบด้วยนะคะ
ใช่อุ้ยหนูมีปัญหาค่ะหนูไปทำตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดคัน
อืม
ยิบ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 เลยค่ะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ
เออ ลองดู ลองดู
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็หมดเวลาความสนุกลงแล้วนะคะ
โอ้ ย
พวกเราทั้งสามคนนะคะน้องหมวยคริสติน่าแซ่แต้แล้วก็
น้องคัน
น้องคานก็ต้องลาไปแล้วสำหรับ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันตอนหน้านะคะกับ
ด้วยค่ะ เคลียร์ร้อนนี้หนาวแน่ เคลียร์สยบรังแคมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมนั่งอยู่ข้างผมพี่เขาสวยแล้วก็หอมด้วย
เออ
ใช่
พอผู้ชายชมปุ๊บรีบเลย
แต่ว่าใส่เสื้อโค้ทเนี่ยต้องใส่กลัวหิมะตก
หิมะหิมะหิมะ
โอเค
เจ้าอยู่จังหวัดอะไรคะ
โคราชครับ
ไอ้โคราชบ้านเดียวกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่คุณพ่อเป็นคนโคราชคนชุมพวง
ของผมอยู่เขาใหญ่ปากช่องผู้ดีหน่อยผู้ดีหน่อย
อ่า อ่าบ้านฉันก็พูด
คิตตี้มารุอี้กินมารุโกะเหรอ เชื่อไหมไม่ผมติดตามพี่นิวตั้งแต่พี่นิวอ่ะประมูลของโสโครกโสโครก
เสียงเคส
คือถ้าวันนั้นผมอยู่แถวรามเนี่ยมันมีคลองแสนแสบผมก็กระโดดลงคลองแสนแสบเลย
เออ โอ้ตายอ่ะเลย
ขนาดนั้นเลยจ้ะ
ตัดอะ
นอกตา
อ้าวแล้วนี่ตราดอะไร
อ้าว ไม่ได้ดูดิมาตัด
ไม่ได้คุณกระโดดคลองแสนแสบไปเลยค่ะ
น้อย
มีเพื่อนเป็นกระเทยไหมลูก
มีมีเยอะแยะ
อ่ะก็ได้ให้มาใช้ตัวนี้เลย อยากได้ไหมคะ
อยากค่ะ
ถ้าอยากได้มันก็ต้องเล่นเกมใช้ความสามารถกันหน่อยนะใช้ความสามารถกันหน่อยนะ
เออ เรื่องแค่เนี้ยทำไม่ได้หรอทำไม่ได้หรอ
แล้วเราไลฟ์ใส่น้องก็ทำไมเนี่ย